สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ พบกับคุณครู cindy อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครู cindy เนี่ยจะพานักเรียนเนี่ยมาเรียนเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ แต่จะเป็นวิทยาศาสตร์ในหัวข้อไหน เราไปชมกันเลยค่ะ Hi สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูซีนิกเหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราอยู่ในใบงานนะคะ ตามสัญญาเลยก็คือใบงานอัตราเร็ว แล้วก็ความเร็วของวัตถุนะคะคำชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ทำความหมายหน้าข้อความทำเครื่องหมายหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็กากบาทนะคะ หน้าข้อความที่ผิดนะคะ ถ้าใครทำแล้วเนี่ยลองมาเช็คกันดูนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะ ก็สต็อปไว้นะคะ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ค่อยมาตรวจพร้อมๆกับครูนะคะ ในข้อที่1เนาะเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าข้อที่1นะคะ ระยะทางที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ได้ใน 1 หน่วยเวลาเนี่ยเราจะเรียกว่าความเร็วหรือ velocity อันนี้จริงหรือว่าไม่จริงเอ่ยนะคะ ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้ใน 1 หน่วยเวลา no นะคะ no นะ no นะ ผิดนะคะ ข้อนี้เนี่ยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ความเร็วนะ แต่ให้แก้เป็น speed นะคะ speed ในที่นี้ก็คืออัตราเร็วเนาะ ข้อนี้ให้แก้เป็น อัตราเร็วนะคะ อัตราเร็วนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ speed นะคะ S P E E นะคะ D นั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่าอัตราเร็วให้แทนด้วยสัญลักษณ์ของตัว v นะคะ ตัว v หรือว่า vector v นะคะ ซึ่งมีหน่วยเนี่ยเป็นเมตร ข้อนี้ถูกหรือผิดเอ่ยนะคะ อัตราเร็วในที่นี้เนี่ยถูกแล้วนะ ให้แทนสัญลักษณ์ด้วยตัว v นะคะ แต่ว่าไม่มีเวกเตอร์ v นะคะ ฉะนั้นให้แก้เป็นแทนสัญลักษณ์ก็คือตัว v อย่างเดียวนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะ ต่อมาจ้าในข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่าอัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ ปริมาณสเกลาร์ซึ่งบอกขนาดเท่านั้นถูกหรือผิดเอ่ย ถูกต้องแล้วนะคะ อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ ซึ่งบอกแต่ขนาดเท่านั้นนะคะ ต่อมาจ้าในข้อที่4นะคะ ข้อที่4นะคะเขาบอกว่าการกระจัดที่วัตถุเนี่ยมีการเคลื่อนที่ได้ใน 1 หน่วยเวลานะคะ เรียกว่าอัตราเร็วข้อนี้ถูกหรือผิดนะคะ เมื่อกี้ อัตราเร็วไปแล้วเนาะในข้อที่1เนี่ยต่อมาก็ต้องให้การกระจัดที่วัตถุมีการเคลื่อนที่ได้ใน1หน่วยเวลาเนี่ยค่ะก็คือเป็นความเร็วหรือ velocity นั่นเองนะคะ อันนี้ผิดเนาะในข้อที่4นะคะข้อที่4ผิดนะให้แก้เป็น ความเร็วนะคะ velocity นะคะ นะคะข้อที่5จ้าข้อที่5เนี่ยเขาบอกว่าความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ซึ่งบอกทั้งขนาดแล้วก็ทั้งทิศทางข้อนี้ถูกหรือผิดเอ่ยความเร็วเป็นทั้งปริมาณเวกเตอร์ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ซึ่งต้องบอกทั้งขนาดและทิศทางนะคะข้อนี้ถูกนะ ต่อมาจ้า ในข้อที่6นะคะเขาบอกว่าในข้อที่6เนี่ยความเร็วแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว v นะคะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีข้อนี้ ผิดนะคะข้อที่6ผิดนะความเร็วสัญลักษณ์ของเขาก็คือตัว v นั่นเองค่ะแต่ว่า v ในที่นี้เนี่ยก็ต้องมีเวกเตอร์ด้วยนะความเร็วสัญลักษณ์ก็คือเวกเตอร์ v ค่ะ ต่อมานะคะต่อมาก็คือ ในข้อที่7เนี่ยค่ะเขาบอกว่าอัตราเร็วสามารถแบ่งได้เป็น2แบบก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วขนาด1ข้อนี้ถูกนะคะ ถ้าเป็นในหนังสือเรียนสสวทของเราก็จะเริ่มตั้งแต่ในหน้าที่5นะคะเด็กๆอัตราเร็วสามารถแบ่งออกได้เป็น2แบบก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะคะแล้วก็อัตราเร็วขนาด1นะคะต่อมาในข้อที่8ค่ะเขาบอกว่าอัตราเร็วเฉลี่ยนะคะหาได้จากอัตราส่วนระหว่างระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้นะคะกับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ข้อนี้ถูกต้องนะคะ และในข้อที่9จ้าเขาบอกว่าอัตราเร็วขนาด1เนี่ยมีอัตราเร็วสม่ำเสมอตลอดการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะวัดอัตราเร็วณตำแหน่งใดนะคะจะมีค่าเท่ากันตลอดนะการเคลื่อนที่ข้อนี้ผิดนะคะในข้อที่9เนี่ยผิดนะคะให้เราแก้เป็น อัตรา เร็วของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะคะของวัตถุที่ กำลังเคลื่อน ที่ณขณะนั้นแทนนะ ถ้าเราใช้นิยามผิดนะคะความหมายของมันก็จะผิดเช่นเดียวกันนะคะต่อมาในข้อที่10นะคะ ข้อที่10เนี่ยเขาบอกว่า อัตราเร็วขนาด1สามารถหาได้จากอัตราเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ในช่วงเวลาที่น้อยมากๆจนใกล้ศูนย์ข้อที่10ถูกต้องนะคะ ข้อที่11ล่ะค่ะเขาบอกว่าความเร็วเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น2แบบก็คือความเร็วเฉลี่ยแล้วก็ความเร็วขนาด1เช่นเดียวกันนะคะข้อที่11ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาในข้อที่ 12 นะคะ เขาบอกว่าความเร็วเฉลี่ยคืออัตราส่วนระหว่างระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้กับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยก็คืออัตราส่วนระหว่างการกระจัดที่วัตถุเนี่ยมีการเคลื่อนที่ได้กับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ ให้แก้เป็น อัตราส่วนระหว่าง การกระจัดนะคะ ที่วัตถุทำไมเอ่ย ที่วัตถุเนี่ย เคลื่อนที่นะคะ ได้ กับอะไรคะ กับ เวลานะคะ ที่เราเนี่ยใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ สรุปว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยก็คืออัตราส่วนระหว่างการกระจัดที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่นะคะ กับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนาะ ในข้อที่ 13 เนี่ยค่ะเขาบอกว่า ถ้าช่วงเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นช่วงเวลาที่น้อยมากๆนะคะ น้อยมากๆนะคะ หรือช่วงเวลาที่น้อยมากๆ จนเข้าใกล้ศูนย์แสดงว่า t เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยความเร็วเฉลี่ยนะคะ ถือว่าเป็นความเร็วณขณะหนึ่ง ข้อที่ 13 ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 14 ล่ะเขาบอกว่าการบอกอัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ จะทำให้ทราบลักษณะการเคลื่อนที่ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถทราบถึงรายละเอียดณขณะทุกเวลาที่เราเนี่ยมีการเคลื่อนที่ได้นะคะ ข้อนี้ถูกต้องเนาะ เราจะทราบณขณะช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถทราบรายละเอียดทั้งหมดที่มีการเคลื่อนที่ได้เนาะ ส่วนข้อที่ 15 นะคะ ระบบหน่วยระหว่างชาติในที่นี้เนี่ยเราจะให้เป็น ระบบ IS ข้อนี้ผิดนะคะ ข้อนี้ผิดนะ ให้แก้เป็นระบบอะไรเอ่ย SI นั่นเองค่ะ อันนี้ความรู้พื้นฐานตอนม.3 นะคะ หรือว่าตอนม.4 ก็ได้เนาะ ระบบ SI นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับใบความรู้นะคะ ใบงานนะคะ อัตราเร็วและความเร็วของวัตถุนะคะ เป็นความหมายพื้นฐานที่สรุปนะคะ จากในหนังสือเรียนเนาะในหัวข้อของอัตราเร็วและความเร็วของวัตถุนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ